สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็คนที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการดูฟรีปั๊มนะครับว่า น้ำยาฟรีปั๊มนะครับเราควรเติมตอนไหนนะครับ มาดูกันนะครับ ก็คือนะครับ ถ้าเรานะครับหมุนอย่างนี้นะครับถ้า พัดลมนะครับไม่ฝืดไม่ฝืดไม่อะไรนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการ เปลี่ยนน้ำยาฟรีปั๊มนะครับ มันจะหนืดๆนะครับถ้าน้ำยาฟรีปั๊มนะครับยังไม่เสียหรืออะไรนะครับ ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับมันก็จะฝืดๆนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเอ่อ น้ำยาฟรีปั๊มหมดหรืออะไรนะครับ มันจะ หมุนไปเลยนะครับพัดลมนะครับมันจะหมุนนะครับมันจะไม่ฝืดๆนะครับมันจะหมุนมันก็หมุนตามไปเลยนะครับอ่าเวลาเรา หมุนอย่างนี้นะครับมันจะไม่หยุดนะครับมันจะหมุนไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือน้ำยาฟรีปั๊มนะครับยังไม่หมดยังไม่เสื่อมสภาพนะครับนั่นก็คือ เราหมุนอย่างนี้แล้วนะครับแต่มันยังหยุดนะครับมันยังฝืดๆอยู่นะครับ อันนี้ก็วิธีการเช็ค ฟรีปั๊มพัดลมนะครับวิธีการเช็คฟรีปั๊มพัดลม ส่วนใครครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสอแจด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ